สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะเติมเกม Tarisland นะครับผมว่าเติมที่ไหนให้ถูกให้คุ้มให้รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมวันนี้ผมแนะนำเติมผ่านร้าน Pay to Win Top Up นะครับผมซึ่งตัวแพ็คค่อนข้างถูกกว่าการกดผ่านเกมมากๆนะครับผมซึ่งขั้นตอนการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับผมขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่ตัวเกมแล้วก็ Copy ยู ไอ ดี นะครับผมซึ่ง Copy ได้จากตรงฟันเฟืองตรงล่างขวามือนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมกดเสร็จปุ๊บไปที่คำว่าตั้งค่านะครับผม หลังจากนั้นก็กด Copy ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับผม Copy เรียบร้อยก็ไปที่หน้าเว็บ Pay to Win Top Up นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมอ่าพอเข้ามาที่เว็บ Pay to Win Top Up เรียบร้อยแล้วก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบตามช่องทางที่สะดวกล็อกอินได้ทั้ง Facebook แล้วก็เป็นตัวอีเมลนะครับผมพอล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็ให้เลือกเกมที่ต้องการจะเติมนะครับผมอย่างวันนี้ผมจะเติมเกม Tarisland ก็เลือกที่ไอคอน Tarisland นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม พอคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เลือกแพ็กเกจหรือว่าจำนวนคริสตัลที่ต้องการจะเติมนะครับผมอย่างวันนี้ผมจะเติมเป็นแพ็ค หนึ่งพันแปดร้อย คริสตัลนะครับผมตัวนี้ถ้าเติมผ่านเกมจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าถ้าเติมผ่าน Pay to Win จะเหลืออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมซึ่งค่อนข้างจะถูกกว่ามากๆนะครับผมพอเลือกแพ็คเรียบร้อยแล้วก็ให้วาง ยู ไอ ดี ที่คัดลอกมานะครับผมหลังจากนั้นก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เนาะอย่างผมอยู่ที่เอเชียสองนะครับผมก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ถ้าใครต้องการสนับสนุนผมก็สามารถกรอกโค้ดสตรีมเมอร์ได้ก็จะเป็นโค้ด บี ซี โอ เอ็น หรือว่า Beacon นะครับผมหลังจากนั้นเลือกช่องทางที่ต้องการจะชำระนะครับผมสามารถเป็นการสแกนจ่ายก็ได้ก็ให้กดคำว่าซื้อทันทีพอกดปุ๊บตัวระบบจะเด้งเป็น คิว อาร์ code มาให้สแกนก็สามารถสแกนชำระได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครเติมเครดิตเข้าไปในเว็บเหมือนผมนะผมก็สามารถกดจ่ายด้วยการซื้อด้วยเครดิตนะครับผมอย่างผมเติมเครดิตผมก็ซื้อด้วยเครดิตนะครับผม กดซื้อเสร็จปุ๊บอ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยเลยหลังจากนั้นก็กลับไปที่ตัวเกมได้เลยนะครับผมก็รอคริสตัลเข้านะ อ่ะอันนี้คริสตัลเข้าเรียบร้อยนะครับผมก็เอาไปใช้จ่ายหรือสุ่มกาชาตามที่ต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็ เติมผ่าน Pay to Win ก็ยังสามารถรับรางวัลเติมครั้งแรกได้ปกตินะครับผมนี่ผมก็รับรางวัลเติมครั้งแรกเรียบร้อยนะครับผมก็ใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ไปเติมกันได้นะครับผมใครชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมส่วนใครสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม